สวัสดีครับ พบกับช่องพับจีบกลีบบายศรีนะครับ ก่อนชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องพับจีบกลีบบายศรีด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาเข้าช่อบายศรีนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้นะครับ เราก็เปียยอดนะครับ เปีย ประกอบ หัวนาคนะครับ หัว ยอดช่อบายศรีนะครับ ที่เป็นยอดนาคตัวนี้นะครับ ให้ดูแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเข้าช่อให้ดูแบบนี้นะครับ เป็นแม่16นะครับ มาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นนะครับ ยอดที่เราเปียไว้นะครับ ทีนี้ถ้าลวดมันสั้นนะครับ ลวดมันสั้น วิธีการนะครับ เราก็นำลวดนะครับ มาเสริมก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำ เป็น ช่อใหญ่นะครับ แม่16แม่15อะไรเงี้ยครับ เราต้องเสริมลวดนะครับผม เพื่อเวลาเราดัดอะไรเนี่ย มันจะได้อยู่ตัวนะครับผม ควรจะใช้เป็นลวดเบอร์20นะครับ มันจะพอดี อันนี้เป็นเบอร์22มันจะเล็กไปนิดนึงนะครับ ผมใช้2อัน จากนั้นเราก็ ต้องมีแกนนะครับ แกนใบตอง แกนใบตองที่เราเตรียมไว้นะครับ ตัด หัวมันออกนะครับ ใช้สัก3แผ่นก็ได้นะครับ มันจะได้ไม่หนาเกินไป เพราะว่าเวลาเราเข้าช่อเนี่ย เราก็จะ เติมไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ เวลามันจับยากจับลำบากครับผม ลวดที่ชิโดชิเดแบบนี้แล้วก็นี่ ล็อกไว้เลย ครับ จากนั้นเราก็ดัด ตัวยอดนะครับ อันนี้คือเราจะไม่ดัดก็ได้นะครับ แต่ว่าสำหรับผมอะผมชอบที่ว่าจะ ดัดตัว หัวนาคนะครับ ส่วนที่เป็นหัวนาคเนี่ยไป พร้อมๆกัน แล้วก็เวลาเข้าช่อบายศรีผมก็จะดัดตัวบายศรีไปพร้อมๆเลย มันจะ เห็นความอ่อนช้อยของตัวช่อนะครับผม แล้วก็เติมไปนิดนึงนะครับ นี่เทคนิค เรื่องการเปียนะครับ อันนี้ผมก็บอกไปแล้วนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่เป็นการประกอบยอดนะครับ ทีนี้เวลาเราเข้าช่อนะครับ เนี่ยเราวาง ดอกพุธกับยอดให้ตรงกันนะครับ ให้อยู่ตรงกลางแล้วเราก็แม็กมือใหม่นะครับ แม็กไปเลยครับมือใหม่ แม็กไปเลย จากนั้นก็ แม็กตัวผ้านุ่งนะเพื่อไม่ให้มันขยับ ทีนี้อยากให้มันตรงใช่ไหมด้านเนี้ย อันนี้ให้มันขยับได้นะครับ เพื่อเราเวลาเราปรับช่องไฟเนาะ เนี่ย ด้านนี้เหมือนกัน ด้านซ้ายก็ ความสูงตรงนี้ให้มันเท่ากัน ความยาวให้มันเท่าๆกันนะครับ ดึงลงมาให้มันเท่าๆกัน แล้วช่อบายศรีเรามันจะไม่เบี้ยวนะครับ การวางนิ้วก็สำคัญนะครับ การวางนิ้วบายศรี วางชิดวางห่างนะครับ วางยืดนะครับ มันก็จะกำหนด เวลา ทำเสร็จมันก็จะเป็นลักษณะของช่อบายศรีนะครับ แบบยืดยาวแบบสั้นแบบโค้งนะครับ เวลาดูคลิปนะครับ ขอกำลังใจนะครับ โดยการไม่กดข้ามโฆษณานะครับ เพื่อเป็นการที่ ช่องนะครับ จะได้มีรายได้นะครับ เป็นการสนับสนุนทางช่องนะครับ รู้สึกว่ามัน นี่เนาะเราก็เติมนะครับ เติมแกนเติม ตัวแพทเทิร์นนะครับ ตัวแบบ เพื่อที่จะคุมทรงนะครับของช่อบายศรี ให้มันได้รูปทรงตามที่เราต้องการนะครับ เพราะเราเย็บตามแบบเนาะเย็บตาม รูปทรง ของตัวแพทเทิร์น อยากสนับสนุนช่องนะครับ คนที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็คือกดติดตามกดไลค์นะครับ แล้วก็ ดูคลิปแบบเต็มเวลานะครับ ดูให้มากให้นานที่สุดนะครับ ในตัวคลิปแล้วก็ไม่กดข้ามโฆษณานะครับ เทคนิคที่2นะครับ เวลาที่เราเย็บบายศรีแล้วเนี่ยจะให้ประกอบง่ายนะครับ ตัวช่อบายศรีเนี่ยเวลาเราเสียบไม้ประกอบเนี่ยประกอบง่ายคือเวลาเราเย็บนะครับ ให้เน้นตรงส่วนที่เป็น ส่วนกลางๆนะครับ ก็คือส่วนนี้นะครับ ส่วนที่เป็นนิ้วบายศรีเนี่ยเพราะเวลาเราสอดไม้เนี่ยเราจะสอดด้านข้างนะครับ ถ้าเราเย็บแบบเต็มแผงเต็มแผงไปเลยเนี่ย เราเย็บทุกชั้นทุกชั้นอ่ะ มันจะแน่นมาก แล้วเวลาไปประกอบอ่ะ ปวดมือมากบอกเลย คนที่รับหน้าที่ประกอบอ่ะแบบ อื้อหือ ปวดมือ ใบตองยาวๆอ่ะจะ ดีนะครับ เวลาเราเข้าช่อแบบตัวใหญ่ๆนะครับ เพราะว่ามันจับง่ายไม่ใช่อะไรหรอก มันจับมันรวบมันดึงง่าย สุดท้ายนะครับ เราต้อง แม็กแบบเน้นๆนะครับ ให้มันคือยังไงให้มันอยู่อ่ะ ไม่ให้มันดีดออกได้ แล้วก็แม็ก แม็กย้ำไปเลยนะครับ ว่ายังไงมันก็ไม่ดีดแน่นอนนะครับ ทีนี้ลวดนะครับ ด้านหลังถ้าเราไม่อยากตัดเราก็แค่ม้วนกลับขึ้นไปนะครับ จริงๆเราม้วนก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับ เมื่อนิ้วที่ 13 14 นะครับ เราก็ม้วนเก็บก่อนได้ จากนั้นเราก็เก็บงานนะครับ เก็บงานปึ๊บ พับ นะครับด้านนี้นะครับเนี่ยครับ เราจะพับประมาณนี้ บีบๆให้มันได้ทรงครับ แล้วก็เย็บ คือในส่วนที่เป็น <coughs> ด้านท้ายเนี่ย เวลาเก็บงานเนี่ยคือผมจะแม็กแบบ ย้ำไปเลยว่ายังไง เรามั่นใจว่าเวลาแช่น้ำใบตองอิ่มตัวเนี่ยมันไม่หลุดแน่นะครับ จะได้ไม่เสียเวลา ครับ ก็ได้ช่อบายศรีนะครับ เป็นช่อนาคนะครับ หรือช่อฟ้าแม่16นะครับ สีสันนะครับ สวยงามนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ขอบคุณครับที่สนับสนุนกันเรื่อยมานะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ